ตีแบบตีแปลน
ช้างเชื่อมสองสองพันปีกี่คำปีเจอ
ทำที่นั่ง รอบต้นมะขาม เดี๋ยวก็โกยดินออก เดี๋ยวมันก็ดินหลายเด้อ โอ้ทางนี้บ่พังติได้เททั้งก้อนเด้อเนี่ย ฮะ ทางนี้ไหม อยู่บ่ได้เทแบบบ่ได้ตีอัน ได้ตีแบบบ่ เมื่อไม้พาดเอาซิ แต่พังก่อนบางก็บ่เทก่อนนะ
คันฝนตกมานี่พังเลยแล้ว
บ่นั่นแหละนั่นอย่าเลยเทก่อนคันเทก่อนเดี๋ยวฝนตกก็ดี
เอาเนี่ยคุยกันไม่ก็ได้หรอกนะปากก็
มันบ่ตาได้เด้อ
ว่ากี่ไรก็เรื่องได้หรอ แล้วผมมันยังเริ่มเนาะ
กำลังไลฟ์สดทาง ช่อง YouTube คนโพธิ์ทอง บุรีรัมย์
แล้วท้ายพวกขีดประเดี๋ยวไหม
นะ
อย่างนี้บ่
นะ
มาไล่สดพวกขีดประเดี๋ยวนี่
โอ้ย เปิดหาบ่เห็นดอกทั้งพุ่น ก็ไล่ทั้ง YouTube
สายยางพวกมีป่ะเนี่ย
พูนไปไว้ทั้งพุ่นบ่เห็นเชื่อมเลยเอาไปไว้ทั้ง
บ่สายสายละสายยางตอนนั้นสมปูน
ฮะ สายยางมันมัน อยู่ทั้งห้องน้ำบ่ตัว
ต้นถามเพิ่นว่ามันเสียกา เพิ่นว่ามันเสียกางานมันการงานมันรถจอด
ลามังหันบ่บ่เฮ็ด
เจ้าของบ้านเพิ่นว่ามันเสียกาคันเฮ็ดเฮ็ดหม้องนี้ ปีหน้าก็สิพาเฮ็ดหม้องนี้บ่ต้องเฮ็ดหยังยากเลย
เฮ็ดบ่
เอาปูกระเบื้องก็บ่ขึ้นจักก้อน เสียงเสียปูนทับ
อันนั้นมีแต่ทุบออกกันมัน
บ่สิมา
หลังคาหลัง
จับเชื่อมเสาไหมถามไหม
บ่บ่ ครับเชื่อมเสายังมีแต่ทุบทิ่มออก
ทุบแล้วผู้ว่า
หลังคา
ที่ไหนนะ
มันดีเลยครับ
หลังคานั่นน่ะ
หลังคาเดี๋ยวออกดูสิเฮ็ดตรงไหม
ตะกี้เพิ่น นอนอยู่นี่ตัว
ทำของบ้านก่อนแล้วเฮ็ดตรงไหม
อืม
เฮ็ดบ่ถึก
อ๋อแล้วไอ้แผนกเทปูนนะ
ไอ้ดอกไม้อยู่กับไล่กันนี่จะไล่กันมา
เพิ่นก็ ทั้งพุ่นเขาติดเครื่องแล้วบ่ โม้ปูนแล้วบ่
ไปยืมหมูเขามาจากข้าวเร็ว
อืม
บ่โดนดอกเฮา
ที่สิบอกขอไปเอาหมากบัวมันแก่แล้วต้นนึงต้น ก็ดี ฮะ เขาเหยียบ นี่ต้นต้น
ผู้ส่งกลับบ้านอ่ะตัวนี้
แต่คือมาก็มันเหมือนมันแกง มันแกงมาแก้วตุ่มมันบวก
แต่ว่าบักนั่นไว้ไว้ได้เป็นใจ บักชายน่ะมันได้หยางว่าไปเริ่มไว้เป็นหยังนี่
กินมาอยู่
มันบ่ทันได้หยางว่ามันได้เฮ็ดแค่เดียว
เพิ่นได้แล้วเพิ่นไป
มาถามสื่อเรื่อยเลยมั้ง
บ่มาซื้อซื้อ
เฮ็ดสัญญาสิครับ
เพิ่นเครื่องสะพาย เพิ่นเอาเงินมาจ่าย
ไม่ได้กันมือ
ฮะสายยาวไปทางไหนวะเนี่ย
อยู่บ้านตะกี้อยู่หันยันเอาไปปอกโอ้อยู่หัง
ฮะ
อันทิศนิดแม่ตึกอันนั่นแม่ตะกี้ แต่ว่าตะโดนเราได้ที่อัน
ไปนะกับหลาน อ้าวมื้อนี้มันคือจากมาน้ำยาย เขาบอกมานอนแม่ไหม พ่อแม่คนหูแม่คนมาโอ้
เด็กน้อยอยากไปกับมา มีแต่ไม่ ต้นนั่นล่ะหลานอยากมาบ่อยากให้มา มันเลยเศร้ามัน แต่ว่ามันเห็นบ่ ปีว่าปีนี้เห็นบ่เป็นตาได้บ่บ่มันบ่ตรงกับเสาร์อาทิตย์ สายมันมีอยู่พุ่นแต่มันสายบ่พอ สายมัน อยู่โอ่งน้ำหมดละ เพิ่นเอาไปไว้จังไดเพิ่นเพิ่นเอาไปใส่แต่พุ่น สายบกเม็ดหนึงพุ่นละโอ้บักร้อยเมตรพุ่น สายยาวหดหน้าต้นไม้บ่บ่แห้งคือสายสั้นๆมาเลย หดต้นไม้
เรียกกับครูแม่สามหน่วยเหรอตัวยาย
อยู่หลังละสาม
นั่นน่ะ
ยาย กับครูยี่พี่สามหน่วยแล้วเนี่ย
เสียงก็ดำตึมๆๆอยู่น่ะ
เสียงปูนก็ดังพวกพวกนั่น
เขาว่ามีดัมเปอร์บอกเขา
อ๋อมีแต่แมคโครนั่นแหล้ว
เยอะเดี๋ยวมา
ฮะหมดเจ๊
ของง่ายเลย
บ่ได้ เอาออกจากกันจะไปไว้น้ำกันอีก
ไหนนมมันอะไรเอาลูก
ส่วนน่ะ
มันยาวปานใดบุเนี่ย
ไปวันคนไหนใกล้บ่
ฮะ อาจได้อยู่ทางเมนว่าเพิ่นเอาเพิ่นสิเอาไปหดอันนั่นว่า
บ่ได้เลย
นี่ได้อยู่
อาจไปหด
ของนั่นล่ะนั่นกินบ่ได้
มันมีอยู่เส้นหนึ่งอยู่แต่ว่ามันเพิ่น เพิ่นเอามาล้าง
ไม่ได้ที่ยังดูเฮ็ดแต่เช้า บ้านนี้ยังบ่ได้เทอยู่
ถึงบ่โอ้ถึง
ตา
ก็
มันบ่ตกหรอก เอาไป
ยันปุ๋ยละลายไม่ใช่
ไปไปใส่ปุ๋ยเขามันยานปุ๋ยบ่ละลายอยู่
เดี๋ยว มันไม่น่าไม่เสีย
ปุ๋ยไห้เนาะ ปุ๋ยเขาให้แหม
โอ้
เขาให้ปุ๋ยน้ำมันก็
ไม่สวยไปใจหมู่บ้าน
เมื่อวานไปทั้งวัดป่าสะขวัญเขาเพิ่นมีแต่หญ้าเพิ่น เขาบ่งามเลยปีนี้
หนักเขาเนี่ย
ที่นั่งกับไม่หน่อยที่สอง
หญ้ายังหลายเลย รถเกี่ยวข้าวสิเกี่ยวจั่งใดบุเนี่ย
ลุยเลย ลุยทั้งเอาทั้งหยาง
ต้องไปเอาทั้งพู้นก่อนแหล้วเนาะ เอาทั้งอันดินมีพังอันนั้น ว่าสิเฮ็ดโครงการ เงินร้อยมันมันก็เลย
บอกพวกกันผู้หญิงเด้อพอคู่ว่าที่ทางขุนกว้างนั่นพวกผสมนี่ผสมใหม่แล้วทั้งพวกที่นี่ไอ้พวกผู้หญิง
มันเลย อืมเพราะว่าทั้งทั้งพู้นมันเป็นแบบมันสิพังเด้
อยู่ที่มัน
ทั้งปุ่นตีแบบนั้นแล้วเนาะ
อา บ่มันเฮ็ดตีแบบบ่ได้นะที่มันติดดิน บ่ได้ตีมีแต่ อยู่บังอันนี้อยู่หน้าห้องน้ำเด้
เข้าบ้านกับบุ้งมาครบ พี่กับผู้เพิ่น
บ่อาจมัง ปูนั่งจั่งซี้ส่วนมากเพิ่นสิมานั่งแล้วมันสินอน
ว่าจะนอนโดนละเนาะ
อันนั้น อันนั้นก็บ่เป็นตานอนดอกเพราะว่ามันมด เออถ้ามันแคบนะ อันนี้มันกว้างๆ ว่าเฮ็ดโครงการร้อยๆมันสิเป็นมันสิเป็นพันนั่นตั่ว บ่เป็นหมื่นนั่นติ เฮ็ดส่ำนี้แหม
เฮ็ดครัวว่าสิเฮ็ดน้อยๆมีเงินอยู่หมื่นกว่าบาทว่าติ เด็กไปทางนี้เบิดสี่หมื่น หน้าบ้านมีหมื่นไปเฮ็ดทางนี้สองหมื่นขนาดมุงซื่อๆเด้นี่
เสียมีแม่ไหน
สิบห้าหกเจ็ดแปดนาทีเก้านาที
ต้มมันท้องเลย ต้มน่ะ จากขั้นตอน